Welcome back Car Auto Center วันนี้เรากลับมาพบกับเรื่องราวสุดพิเศษที่กำลังเป็นกระแสทั่วโลก หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า NGAD หรือ Next Generation Air Dominance ซึ่งเป็นโครงการเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นใหม่ล่าสุดของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา โครงการนี้ถูกพัฒนาอย่างลับสุดยอด และมีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่าเครื่องบินขับไล่ทุกลำที่เคยมีมาในโลกนี้ ในวันนี้เราจะพาไปล้วงลึกทุกรายละเอียด ทั้งประสิทธิภาพราคาจุดเด่นจุดด้อยรวมถึงเปรียบเทียบกับโครงการขีปนาวุธของไทย ที่กำลังพัฒนาและสร้างความแข็งแกร่งให้กับกองทัพไทยอย่างน่าสนใจ NGAD เป็นโครงการที่ถูกออกแบบมาเพื่อครองความเป็นเจ้าแห่งเวหา ไม่ใช่แค่การต่อสู้อากาศต่ออากาศเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการโจมตีภาคพื้นดิน การก่อกวนสัญญาณ การจู่โจมทางไซเบอร์ และการควบคุมสนามรบแบบครบวงจรจุดเด่นที่สุดคือการใช้เทคโนโลยีล่องหนขั้นสูง ทำให้สามารถบินเข้าไปในพื้นที่ของศัตรูได้โดยไม่ถูกตรวจจับ อีกทั้งยังมี AI ปัญญาประดิษฐ์ ที่ช่วยนักบินวิเคราะห์สถานการณ์ ชี้เป้าคำนวณวิธีการโจมตีและหลบหลีกขีปนาวุธได้แบบเรียลไทม์ เครื่องบินนี้ใช้แนวคิด modular design สามารถเปลี่ยนอุปกรณ์หรืออาวุธตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการลาดตระเวนหรือการโจมตีทำให้มีความยืดหยุ่นสูงมาก และในอนาคตจะสามารถควบคุมโดรนร่วมภารกิจ หรือที่เรียกว่า Loyal Wingman ได้อีกด้วยโดรนเหล่านี้จะทำหน้าที่เสี่ยงแทนนักบิน เช่นบุกเข้าโจมตีด่านหน้าหรือสอดแนมแนวศัตรู พูดถึงราคาแล้วถือว่าแพงที่สุดในประวัติศาสตร์การพัฒนาเครื่องบินขับไล่หนึ่งลำมีมูลค่ากว่า 300 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 1,500 ล้านบาทเรียกว่าแพงกว่าขีปนาวุธหลายร้อยลูก แต่ก็แลกมากับเทคโนโลยีที่ไร้คู่แข่ง เมื่อมองกลับมาที่ประเทศไทยช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาไทยให้ความสำคัญกับโครงการพัฒนาขีปนาวุธเป็นพิเศษ โดยมีโครงการ DTI-1 และ DTI-2 ที่หลายคนอาจเคยได้ยินชื่อ DTI-1 เป็นขีปนาวุธยิงจากพื้นสู่พื้น Surface to Surface ระยะยิงประมาณ 180 กิโลเมตร พัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ DTI ของไทยเองจุดเด่นคือราคาถูกเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพ 1 ลูกราคาประมาณ 50 ล้านบาทหรือประมาณ 1.4 ล้านดอลลาร์ DTI-2 เป็นรุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาให้ยิงได้ไกลขึ้น ถึง 300 กิโลเมตร และมีระบบนำวิถีแบบ Precision Guidance ทำให้แม่นยำกว่ารุ่นก่อนมากการพัฒนาครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากจีน โดยเฉพาะ Beijing Institute of Aerospace System Engineering ราคาของ DTI-2 อยู่ประมาณ 100 ล้านบาทต่อลูกหรือประมาณ 3 ล้านดอลลาร์ ข้อดีของขีปนาวุธไทยคือความคล่องตัวสามารถติดตั้งบนรถลำเลียงและเคลื่อนย้ายได้ง่าย ใช้หลักการยิงแล้วเคลื่อนที่ Fire and Move ทำให้ศัตรูตอบโต้ได้ยากและลดความเสี่ยงจากการถูกโจมตีสวนกลับ นโยบายด้านกลาโหมของไทยยังคงเน้นการป้องกันเป็นหลัก ไม่เน้นการรุกรานหรือขยายอำนาจ ดังนั้นการพัฒนาขีปนาวุธจึงเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันเชิงกลยุทธ์ ป้องกันชายแดนและเตรียมพร้อมหากเกิดเหตุจำเป็น สำหรับกองทัพอากาศไทยในปัจจุบันยังคงใช้งาน F-16 กริเพนและ JAS 39 กริเพนที่จัดหาจากสวีเดน แต่ในอนาคตไทยได้ประกาศแผนที่จะศึกษาและลงทุนในเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้า และมีข่าวว่ากำลังให้ความสนใจในเครื่องบินล่องหน NGAD หรือเทคโนโลยีคล้ายคลึงกัน อีกสิ่งที่น่าสนใจคือการพัฒนาระบบอิเล็กทรอนิกส์และเอวิโอนิกส์ภายในประเทศไทยเริ่มผลิตระบบนำวิถีวงจรควบคุมและส่วนประกอบอื่นๆเองมากขึ้นเพื่อไม่ต้องพึ่งการนำเข้าเต็มรูปแบบทำให้ลดต้นทุนและเพิ่มความพึ่งพาตนเอง กลับมาที่ NGAD จุดแข็งสำคัญอีกอย่างคือ Adaptive Cycle Engine ที่สามารถสลับโหมดการทำงานได้ 3 แบบคือ High Speed High Efficiency และ High Thrust ทำให้เครื่องสามารถปรับพลังงานและความเร็วตามสภาพภารกิจ ช่วยเพิ่มรัศมีทำการและความเร็วอย่างมหาศาล NGAD ยังมีระบบเชื่อมต่อเครือข่ายขั้นสูง สามารถสื่อสารกับดาวเทียมโดรนเครื่องบินรบ และฐานภาคพื้นดินได้แบบเรียลไทม์ห้องนักบิน cockpit จะมี Augmented Reality Display หมวกนักบินพิเศษที่แสดงข้อมูลรอบตัว และจอสัมผัสสุดล้ำที่ช่วยให้ควบคุมง่ายและรวดเร็ว หากเปรียบเทียบกับทิศทางการพัฒนาของไทย แม้ตอนนี้ไทยยังไม่มีเทคโนโลยีระดับ NGAD แต่ก็มีแนวโน้มที่จะศึกษาและอาจจะซื้อหรือเข้าร่วมโครงการร่วมกับประเทศพันธมิตรในอนาคต เช่นญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ที่กำลังพัฒนาเครื่องบินล่องหนเช่นกัน ในส่วนของหัวรบ Warhead ขีปนาวุธไทยจะใช้แบบ Blast Fragmentation ที่สามารถสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง พร้อมระบบจุดชนวนหลากหลายแบบความแม่นยำ CEP อยู่ที่ประมาณ 10-15 เมตร ซึ่งถือว่าดีมากในมาตรฐานภูมิภาคนี้ หากพูดถึงราคาเครื่องบิน NGAD 1 ลำมีราคาสูงพอที่จะซื้อขีปนาวุธ DTI-1 ได้ถึง 200 ลูก หรือ DTI-2 ได้ประมาณ 100 ลูก ซึ่งนี่คือการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ของแต่ละประเทศ ว่าจะเน้นอาวุธจำนวนน้อยแต่ล้ำสมัย หรือเน้นจำนวนมากเพื่อการป้องกันรอบด้าน ปัจจุบันการชนะสงครามไม่ได้ขึ้นอยู่กับเครื่องบินเพียงอย่างเดียว แต่ต้องบูรณาการกับระบบป้องกันทางอากาศโดรนสงครามอิเล็กทรอนิกส์และ cyber warfare ดังนั้นไทยจึงเลือกพัฒนาระบบที่เหมาะสมกับภูมิศาสตร์ และงบประมาณของตนเองมากกว่า ถ้าพูดถึงสมรรถนะ NGAD มีความคล่องแคล่วสูงสามารถบินซูเปอร์โซนิกโดยไม่ต้องใช้ Afterburner ทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงและลดการตรวจจับจากเรดาร์ ขีปนาวุธไทยมีความเร็วราวแมค 3-4 สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว ในอนาคต NGAD อาจติดอาวุธพลังงาน Directed Energy Weapon Laser หรือขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเพื่อโจมตีแบบทันทีทันใดและกำจัดระบบป้องกันอากาศศัตรูก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะตอบโต้ได้ เศรษฐกิจไทยในปัจจุบันเติบโตค่อนข้างมั่นคง งบประมาณกลาโหมสำหรับขีปนาวุธอยู่ที่ประมาณ 200-250 ล้านดอลลาร์ต่อปีในขณะที่งบวิจัยและพัฒนา RและD ของ NGAD แตะระดับหลายพันล้านดอลลาร์ทำให้การลงทุนในระดับนี้สำหรับไทยยังเป็นไปได้ยาก หลายคนสงสัยว่าไทยจะสร้างหรือซื้อ NGAD ได้ไหมในอนาคตอาจจะเป็นไปได้หากมีโครงการร่วมพัฒนาหรือได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตร แต่ในระยะสั้นยังคงโฟกัสที่การพัฒนาขีปนาวุธและระบบป้องกันเป็นหลัก NGAD เป็นสัญลักษณ์ของอนาคตแห่งการครองอากาศ ไม่ใช่แค่เรื่องการบินหรือการยิงขีปนาวุธ แต่คือการควบคุมสงครามทุกมิติไทยเองก็เลือกแนวทางของตนเน้นป้องกันเป็นหลักพัฒนาเทคโนโลยีพื้นฐานและเตรียมความพร้อมสำหรับความท้าทายในอนาคต ขอบคุณทุกคนที่อยู่จนจบหากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Car Auto Center เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์เจาะลึกเรื่องการทหารและเทคโนโลยีสุดล้ำแบบนี้ต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นในครั้งต่อไป ขอบคุณมากครับที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับโลกอนาคตของสนามรบ ที่จะเปลี่ยนทุกอย่างไปอย่างสิ้นเชิง สวัสดีครับ